พูดเลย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 ผมไม่ผมไม่กวนละ
โอเค โอเค เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน <laughs> แต่บอกไม่กวนเอาครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
พี่เอ๋อแม่งบวย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaครับ วันนี้ก็จะมาโซโล่ถุยมากด rank กันนะครับ แต่ว่ามี challenge ให้ทำนะครับ ก็คือสุ่มตัวแล้วก็สุ่มห้องนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า challenge แบบนี้เราจะชนะได้หรือเปล่านะครับ
อ่ะ ฮะ
มึงหาอะไรล่ะไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะฮะเฮียอะไรอะ <laughs> โค้ดไลน์เหรอ โอ้ my god เล่นลับก่อนด้วยนะ ห้ามเลือกห้องแล้วก็ห้ามเลือกตัว โอเคปะ no ban ด้วยอะ
ได้บูบากูจะหาให้
ก็ได้อยู่อะ
เออเมื่อกี้ใครกดโนแบนอ่ะหาภาพมา
กูเอง
ดึงหัวทิ้ง
ไอ้มิกอยู่ไหมเนี่ย ฟรี เบิ้ลพร้อมนะ พร้อมที่จะแบบเก็บชัยชนะด้วยการแบบ random ตัวละครปะ
กูเชื่อเลยไม่ไม่พังไอสัตว์มิซี่แคมทำพังมันไม่อยู่แล้วก็พอสไลด์โตเข้ามาปุ๊บกดเลือกตัวเอ้าพี่ ไม่เล่นแค่ดีๆอ่ะพี่
โอเคเขาแบนเบลกับแม็กเบียร์ตอนเนี้ยเราชนะต่อให้สุ่มตัวละคร
เราชนะ ถ้ากูสุ่มได้แบบมันตี้คาริอย่างเงี้ยกูก็ไม่อยากชนะแล้วอะ
คือแบบ เราต้องเชื่อมั่นในทีมอยู่ไหม
ไม่เราต้องเชื่อมันในตัวละครดิ
เฮ้ย มันจะรีเหรอ เดี๋ยวชี้ไว้ที่เมลูซี่ ได้แน่นอน
ไม่
เมลูซี่
ยังไงกูได้เมซี่
กูได้
ได้ไอเทลดิ
ขอเยเกอร์นะ
โอ้โห ได้เยอะเกิน
กูชีแมทโชได้ชีแมทโชได้
โอเคโอเค ตัวดีอยู่ทีมเราอะได้อยู่
เช่นเฉย
รู้ได้ไงอะกูว่าบูบา
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห เพนเฮาส์ไม่มีใครถูกเลยเชี่ย
เส้นปะเนี่ย
อืมกลัวมัน cancel จังเลย
ไม่หรอก
อย่านะ
ไอ้มิกกูว่ามัน
ที่มันแกล้งเรา มันแกล้งเรา
ไอ้มิกเอ เอฟ เค
นอน
โอ้ my god we got going
ไอ้ มิกหลุดก็ดีเหมือนกันนะ จะได้สี่สี่แบบว่า
อะไรนะ
fair play
อะไร
เดี๋ยวจะ
เอามาแล้ว
ยิงเยอะเลย
เฮ้ยมันไม่ได้ cancel ไม่ได้ cancel นี่
นี่คือได้ปกติเลยใช่ไหม
ปกติเฮียอะไรสัตว์
สุ่มตัว
คือเล่นปกติตัว
เขาเปิดคลิปกันไปแล้วอ่ะ มึงไม่อยู่เยอะ น้องมิกนี่
อาจอยู่บ้านไหนวะให้เออ เฮ้ยไอ้ตัง
<laughs>
กูเปล่านะ
โดนแตก
เฮ้ยโดนมาโดนมาโย
อยู่ไหนอยู่ไหน
Fair game fair game
โดนนั่นอ่ะ
อยู่บนแฮทอยู่บนแฮท
โอ้โดนที
ไอ้ เหี้ยกูว่าแล้วว่ามึงต้องเล่น
ทวิตทวิตอยู่หน้า วี ไอ พี มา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 
ตายยัง
ตายตาย
มันยังห้อยอยู่อ่ะ
ได้
โอ้เหี้ยยิงตี
เอาซะดาว เอาซะดาวสวย
ตาย
ยิงไม่โดนว่ะ
หน้า วีพี หน้า วี ไอ พี หน้า วี
อยู่ในตี้อยู่ สวยล็อกในตี้อยู่
สวย อยู่กีตาร์กีตาร์
ไอฟรีพี่ไฟไอปีบัวพี่ไฟ พร้อมกันพร้อมกัน
พี ได้หน่อยคานิ่ง
เดี๋ยวปะ
วี ไอ พี คานิ่ง วี ไอ พี
คันนิ่งว่าแต่คันนิ่ง
มึงพูดว่าอะไรนะ
คันนิ่งวีพี
เอาเดี๋ยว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 
โอ้ เอ้ย
คันนิ่งวีพีวะ <laughs>
แค่ว่าแล้ว อย่าแลกตัวอย่าแลกตัวโนวันโนวันโนวัน
no vote no vote โอ้โหอย่าเลือกห้อง no vote no vote
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อย่าเลือกตัวอย่าเลือกตัว
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
ถ้าถ้าลืมถ้าลืมตัวให้เลือก location ก่อน
กูชี้เมลูซี่รอบนี้ต้องได้เมลูซี่ เมื่อกี้ผมชี้เมลูซี่มันได้เยเกอร์ไหมแสดงว่าผมชี้ออริกผมก็ต้องได้ทาชันก้า
กู กูชี้ กูชี้แมทโชได้แมทโช
คือแบบ
กูชี้
กูชี้เมลูซี่ก็ต้องได้เมลูซี่
สองร้อยคิว
วิจิลอยากเล่นวิจิลตอนนี้อยากเล่นเยเกอร์กับวิจิลก็
กูพูดแค่
เอาเอาเอา
กูได้หลอด
อ๋อได้วาเดน fuck
ดีได้พอวะ
เอ้ยได้ตัวดีๆกับชาวบ้านเขาแล้ว
ทำไมกูหมุนอยู่คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าใครโหวตฮุกก้าเราอะ
เอ้าไอ้เชี่ยมิก
ไอ้เหี้ยพี่มิกไอ้สัส
โอ้โห
อะไร
ใครโหวตฮุกก้าเรา
มึงโหวตฮูก้าทำไม
ปวดเฮียกูนั่งดูยูทูบอยู่เนี่ย
<laughs>
ใครกดเอาดีๆใครกด
ไอไอไอฟรีกูว่า
ไม่ไม่ ยอมรับมายอมรับมา
กูไม่ได้กด
ไม่ใช่กูอะไม่ใช่กูอะ
พี่เบิร์ด
หากูอีกแล้ว
ตอนแรกอ่ะกูกดฮุกก้าใช่ไหมแล้วกูออกกูออกมา
กดโนโหวตไปแล้วฮัลโหล โอ้โหโอเคแม่งผิดหมด
กูล็อกกูล็อก
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรเราได้ตัวโหวตแล้ว นั่นก็คือมิกซี่แคม วันแถบไปวันแถบไป
เออยอมรับก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ยมันยังไม่ยิงกล้องแมปเลยเฮ้ยมันตีฝั่ง บี พี เปล่า
เออ
เฮ้ยห้อย มันห้อยตรงนี้เลยตรงระเบียงอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่โดน เกือบตาย
กระเป๋าโอ้โหอยู่ในอยู่ในห้องน้ำเล่นโคตรติด
เฮียตกใจหมดสัตว์
โอ้
โอ้ยไม่กดย่อรัว
โอ้ช่วยด้วย เกือบตาย
วีพี วีพี
ได้
เฮ้ย กูแหลก เอาเว วีพีมาแล้วฟรีเอาเว
โอเวอร์
วีพีมา
เฮ้ยเข้าฮูก้าไปแล้ว
ๆผมก็ผมก็
ตามมาตามมาวันนี้
ไอ้เหี้ยโดนในบาร์ยิง <laughs> เดี๋ยวคิว
ซ้ายมีอีกแม่มีมามีอามารู
แม่งลาดกู
เขาได้เขาได้เขาได้
มีอามารูมีอามารูอีก
อะไร
บันไดบันได ไหนวะ
เฮ้ย
โอ
ถามจริงกู
้
โอ้ my god
ถาม จริง โดดไปทางที่
โอ้สองพวก
<laughs> ทำไมไม่ขึ้นเฉยๆให้กูวะ ฮะ ทำยังไงให้มันขึ้นไว้เฉยอะ
ต้องขึ้นหมายความว่าอะไรเหรอ
ก็ขึ้นไปนั่งตรงนั้นอะ
อ๋อ เพื่อไปนั่งมา มันได้แล้วมันนั่งไม่ได้
โอ้ my god
กูเพิ่งคุยกับแม่ปีไปเอง
โอ้ได้โกโย แผ่นนี้คือแบบฟันช้ามากโอ้ยกดผิด สองร้อยคิวโล Rainbow Six Siege วิ่งเล่นเลยนี่ โอเคปุ๊บแล้วก็ออกไป spawn แบบ stat เลยวะเนี่ย
ฟังไม่ได้แบบ
มันยังไม่ยิง default cam เหมือนเดิมเลยนอแมสนอกเอ่อสันไลท์อะใกล้ๆกิจเจอะเห็นไหมเจที่มันเป็นหลังเสาอะ รูปท็อปยังอยู่
บนบนหอเขาเรียก
มันมันดับคอเรียม
<laughs> ไอ้สัตว์จะเข้าลงมาก
ข้างหลังสปอตกูวะ
ดันผมมาดันผม อยู่กระเป๋า
อ๋อ โดนโดนไหนโดนไหนโดนไหน อ่าแอดตาย อยู่ไหนอยู่ไหนโดนไหนโดนไหน
เข้า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้อยห้อยห้อย
what the fuck what's that bro
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เยอะมากฟ้าโน้น
เอ
Oh my god
อพาตัด
Oh my gosh
<laughs> โอ้ยเกิน
ว่าเล่นดีๆไหมก่อน
เฮ้ย
อะไร
เวลาเรา จะทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องไปให้สุดทางเนี่ยมิกนี่แรนดอมจุดเกิดบอกเลยไม่เรียกตัวด้วย
โอเคกูแทนดจุดเกิดด้วย
<laughs>
เมื่อกี้โซเฟียมันล็อกมันเข้ามาจงเจกันอ่ะมันอยู่ในเจกันเว้ย
โอ้ได้แค่พี่ตอน
โอ้ได้ละออนฟรีได้ตัวโคตรดีเลยว่ะแม่ง
<laughs>
จ๋าอยากได้มั่ง
บริชฟรีขอเอาบ้างนะขอร้อง
ปาก
ฮูก้าฮูก้าไป
ผลพิวก็
ปอนพิกสปอนพิก สอง
โอ้โห โอ้
ข่าวจ้วเลยเฮีย
อุ้ย โหยิงผิดปลายมาผิดตัวมาเลย
โอ้ my god
หลังบอมหลังบอม
เฮ้ยมันนอนมันนอนมาคานมาคาน ตาย
โอ้ย
เยอะเกิน
ดูกล้องสไลด์หน่อยดูกล้องสไลด์หน่อย
หลังมันอยู่หลังนะเนี่ย
ไม่ดูกล้องสไลด์หน่อย
ต้องสไลด์ไหนอะ
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
ฮะ
ดูอยู่ดูอยู่
ไปไปดันไปดันไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เจไหลแล้ว
โอ้โหหน้าต่างตัวกูเลย เออ
เออ
เออมาดิสองต่อหนึ่ง
เฮ้ยฮอลเวย์ฮอลเวย์
มาดิโอ้โห let's
โอ้
โอ้ my god
go
โอ้ my
oh my god <laughs>
โอ้ my ลึกลึกลึก
โอ้
ยังไม่ตายเหรอ่ะ
ก็ชัดก็ชัด
ยังไม่ตายไม่ตายต้องช็อตสอง
What a
random random
ทำมันนะคะ
random random
ฮะ
เลดดอม
random จุดเกิดอีกเหี้ยไม่ถ้า
เล่นปะ
random จุดเกิดมันอยู่ที่คนเกิดเว้ย
เนี่ยมันก็แยกย้ายกันแหละ
สมมติถ้าคนเกิดอยู่ main ใช่ไหมน่ะใครเกิดใครกด main อ่ะมันจะไป main กันหมดเว้ย
นั่นแหละฟินก้า let's go
ต้องสี่สี่จบแล้วสองตา
มึงได้คนดำ
มันในตัวโคตรดี
ไอ้เบิ้ลดูไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลนั่งสารสุดละแก๊สน่ะตัวขยะของแท้มันอยู่ห้องเดิม
โอ้ my
บ้านใครฟ้าร้องวะน่ะ
พี่เป็นครั้งแรกที่คิวโอเวอร์เรียกขนาดไอไอดีเอฟซีอะที่รู้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้แม่งโอ้ my god แล้วแบบ
เด็กเป็นนะ
ก่อนอันนี้แม่งโคตรดี ปีเราต้องเข้า วี ไอ พี สอนอก่อนวะ พี่เปิดหาได้ปะ
ได้ได้
เอาเปิดมาเหรอ เปิดควาย
เฮ้ยมันยิงสวนมันยิงสวนมา
ไอปีมึงไปเพนเฮาส์ตัวหนึ่งเพนเฮาส์ตัวหนึ่ง
ดิชั่นเจ็บ
เอเกอร์อยู่เอเกอร์อยู่ปิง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 สองปิงสองวิ่งไป
นั่น
วี ไอ พี อยู่ใน
อ่ะโอเค
วี ไอ พี เอเกอร์อยู่ใน วี ไอ พี
เบิ้ลพี่ขอโทษเบิ้ล
ทำไม
เผาได้จัดการให้เผาได้จัดการให้ ไอ้ผมเผาได้จัดการให้นะสามรอเข้านะรอเข้านะ
ไม่ทะลุประตูอยู่ไม่ทะลุสโมกอยู่ Oh my god what the hell
โอ้ my god
Oh my god what the fuck
<laughs>
โอ้
โอ้มันกระสุนมึงเยอะเนาะมันกระสุนมึงเยอะเนาะกระสุนเยอะเนาะกระสุนเยอะเนาะ
เยเช
เอ็กซิแคม
ยังไงผมก็ได้เอ็ดกูดูแค่นี้แหละไม่พูดเยอะ
กูอ่ะกูจองเอ็ดแล้วเพราะกูเอาเมาส์ชี้ไว้ที่เอ็ด
เอ็ดอะไรเอ็ดอะไรเอ็ดอะไรแต่ผมไม่อดนะผมได้ของเมียพี่
เอ็ดยศ อ้าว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 ปากจังแซบ
เดี๋ยวพี่
โอ้โหเฮียกาลี
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเบิร์นเดแอด
กูได้ เอ เค ไอ้เหี้ย
ลูกรัก
ไม่เป็นไรกูสายล็อกอยู่แล้ว
ลูกรัก
kitchen kitchen มึง spot ให้กูดีโอ้โหกูโดนละโดนกูแตกละ
เฮียเทสัตว์
ห่วง spot ไปหน่อย อะไรอ่ะเจ
จะปิงมาสิ
<laughs> ปิงเพื่อ
เราก็จะปิงอันนี้ด้วยไอ้เยเกอร์
ปิงดิ โอ้โหสุดยอดเลยในการ spot ที่แบบ
เรามันนี่ไทเดอร์แมน
สองร้อยไอคิวชิบหาย
ไปเลย
พี่มิกอยู่เฉยๆกดกดนั่งนี่กดนั่งนี่
เก็บบอมไปด้วย
ขึ้นนั่งขึ้นนั่งลงนั่งลงนั่งลง โอเคขอบคุณมาก ใครเปิดล็อบบี้ไว้สับ แปดเคี้ยหน่อยแปดเคี้ยหน่อยแปดเคี้ยหน่อย
โอ้
เฮ้ย
<laughs> มันนอนพีไฟ
แปดเคี้ยหน่อยแปดเคี้ยหน่อยแปดเข้าไปลึกๆลึกๆลึกๆเอาลึกๆเลย
โอ้ what the fuck ห้องน้ำห้องน้ำเจ็บห้องน้ำเจ็บ
มันโลมันโลห้องน้ำโล รอรอก่อนแล้วนึงรอก่อน
โลแตกโลแตก
ขึ้นไปแล้วใช่
บันไดขาวบันไดขาวอยู่บันไดขาวอยู่บันไดขาวมิกมิกซ้ายเจอ ชัวร์ เออ
ขวานั้นขวานั้นพี่พี่มึงมึงไปมึงทำเอาดิไปไปเข้าหน้าไปเข้าหน้า
สวยมิก มิกมันนอนใกล้ๆเลยมิกระวัง
จะคานเข้ากูจะคานเข้ายิงยิงขู่ดิยิงขู่ดิ
โอ้ไม่ใกล้โทษว่ะ
โอ้ไม่ใกล้เหี้ยเออ ชาตายอยู่หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำเจเกอร์หน้าห้องน้ำ
สวย เยเกอร์มันโล
เฮ้ยมีคนอยู่
เอออยู่ริมซ้าย
สไลด์สไลด์
ไอเจสวยอยู่กูว่า เจ็บอยู่เยเกอร์เจ็บอยู่ เยเกอร์เจ็บมาก
ไม่ไหวแล้วนะพี่บวยกูไม่ไหวแล้ว
เยเกอร์เจ็บ เจ็บ เจ็บ rotate rotate สวย
คิดเช่นคิด โอ้
let's go
go bro
โคตรโปเตโต้อะ
<laughs>
ไปเพิ่มไปได้อยู่ดี
สวยงาม
ไปเพิ่มว่าอยู่ดีนะ
ไม่รู้ คานอยู่
จีจี
กูไปคิวใครเยอะๆวะอ๋อได้ไง วะ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't